大きな希望を忘れない。10年後の8月も立て会えるの信じて、君が最後まで。
ขนมปัง แยม เอามาปิ้งได้ น้ำซุปเป็น คอนซุป ซุปข้าวโพด มีข้าว ซุปข้าวโพด ก็น่ากินอยู่ ข้าว กับสาหร่าย ข้าวสวยธรรมดาก็มี ถ้วยให้ใส่ อันนี้เป็นมิโซะซุป ใส่เครื่องมิโซะได้ มีไข่ต้มสลัด ผสมได้ มีน้ำสลัดด้วย ตะเกียบไม้จิ้มฟัน ถาดหลุม ขนม พุดดิ้ง ผลไม้ แล้วก็มีคอนเฟก ก็แบบ อยากดูคนข้างๆ
ทุกคนครับ
เขากินอะไรไป คอนซุปเป็นไง
ยกข้าวโพดแล้วก็เพิ่มข้าวโพด ต่อไปก็โอเค
โอเคอยู่ สู้ๆ เริ่มเลย เริ่มเลย อันนี้เมนูอะไรครับ เมนูจัดเต็ม
คราวที่เราไม่ได้กินอูนินะคะ
วันนี้มี
คราวนี้มีอูนิ
อูนิ มีแซบทูน่า มีทูน่า มีอูนิ มีอิคุระ
มี lean tuna แล้วก็ fatty tuna
มีทูน่าชิมเลยเฮ้ยแต่เดี๋ยวอันนี้คืออะไร
นั้นหอยเชลล์ เอ้ยอะไรนะหอย
ก็หอย เออ ชิมหน่อยชิมหน่อย รอไม่นานรอแค่30 นาที
อันนั้นคือมาก่อนเปิดร้าน
คือเรามาก่อนเปิดร้านนะเรามาเที่ยงครึ่งนี่ประมาณร้านเปิดบ่ายโมง
แต่ถ้าสมมติรอจนถึงร้านเปิดอ่ะก็
มันก็จะประมาณ50
50
นาที50 คนเหรอ
ใช่50คน เราน่าจะคิวที่30
อ๋อ อืม สตี้ทูน่าเป็นยังไงนะ งำไปแล้ว อืม เห็นไหม อ่ะมา
ไป อิคุระกับอูนิเราไม่ถนัดนะคะ
อืม สิ่งที่เราไม่มีตอนนี้ก็คือ มือ เกิน อืม ดูดิกิน ชิ้นแบบนี้เลยนะ แทบจะ ถือว่าดีดีนะ ดีกว่าที่นู่นนะ มันรู้สึกดีกว่าที่ตลาดปลา มันหนาว เอาอีกที อันนี้อยู่ล้น ล้นแบบล้น ไม่รู้สึกคาว
ไม่มีคาว
อันนี้ไม่รู้สึกคาว
ไม่คุณละ
มีขนาดต้องช้อนแล้วดูท่า
เออ
มันก็จะแบบเค็มนิดๆ น้ำช้อน อืม
อันนี้เป็นปู
เป็นปู
ใช่
เป็นปู
ถ้าเราจำไม่ผิดอันนี้จะมีเปรี้ยวๆหน่อยปะ
อร่อย
ใช่ไหมเออ
มันก็หน่อย เดี๋ยวมาทานร้อนนะ
ไปจ้ะ
สั่งมาเพิ่ม เต็ม
ที่เขาให้มาไม่พอจ้ะ
ไม่พอไหนๆของดีมากินทั้งที ช่วยน้ำจิ้มรอเลยกลัวหล่น
จะได้กินมือสั่นมือสั่น
หล่นหล่นหล่น
แก๊สหมดลุงบอกแก๊สหมด
มันหล่นนะ วางใหม่ มือสั่นเพราะหิวหรือเพราะอะไรขอกินสดๆนะ
อากาศเย็น
ใช่มันไม่คาวเลยมันไม่
มันเป็นไงนวลนวลครีมมี่
อืมก็ไม่ดู
เดี๋ยวจานถัดไปคุณลุงกำลังทำอยู่นะคะ
ตอนนี้อยู่ที่ แถวชินเซไกนะครับหรือเมือง โลกใหม่ นะครับ ซึ่งมันก็จริงๆก็คืออยู่ในแนวของเส้น ตึกสึเคนคาคุนะครับ สัญลักษณ์ของโอซาก้า ตรงนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นถนนคนเดินแล้วก็จะมีร้านอาหารต่างๆทั้งซ้าย นะครับทั้งขวาทั้งซ้ายเลยนะครับ ตรงกลางก็จะมี โยนยาวไปก็จะมีร้านขายของเยอะแยะ นะครับ แล้วก็จะมี อิซากายะเพียบ ซึ่งคนเขาก็จะมาถ่ายรูปสึเทนคาคุส่วนใหญ่แล้วก็มากินข้าวที่ อิเซไก คุณไปทำอะไรมา
เราไปหยอดกระป๋องมา
กระป๋องนี้คือ
กระป๋องอันนี้คือจุงจุงจุงถั่วแดงร้อน
อ่านว่าโอชิโรยโอชิโรย
ร้อนจริง
โอชิโรโกะ ซึ่งมันก็คือ
ถั่วแดงร้อน
น่าจะเป็นถั่วแดงร้อนเพราะมีเขียนว่าอัมโกอยู่ โอเค
เดี๋ยวเรา
ขยับก่อนไหมขยับก่อนไหม
เดี๋ยวเราอาจจะได้น้ำเย็นอีกหนึ่งขวดเพราะว่าร้อนจริง
เดี๋ยวเราจะ ร้อนจริง
มันเรียกว่าร้อน
จริงๆยังไม่ได้หิวนะ แต่เห็นว่ามันแปลกดี ช้าๆนะพองนะลิ้นพองนะ เฮ้ยระวังอ๋อให้ดูใช่ไหม
นี่ไงเป็ดน้ำแดงๆแต่ร้อน
จิบๆกันนะ เดี๋ยวลิ้นหาย
เนาะอร่อยนะ
อ่า มีคนขายด้วย
แต่ประเด็นคือ เอาถั่วที่อยู่ข้างล่างได้ไหมไม่ขึ้น
ลองรอสักพักก่อนเปล่า ก็ซดฮวกให้มันได้ถั่วมันก็จะอะไรอยู่เปล่า มีปะ
หรือมันเป็นน้ำอย่างเดียว
น้ำถั่วแดง ร้อน
เราเริ่มได้เปลือกถั่วมาแล้ว
อ๋อโอเคโอเค ไม่มีถั่วได้แค่เปลือก อ้าว มาเป็นเม็ดไหม
ไม่ได้อะ
ไม่ได้เม็ดเหรอขอ อุ๊ยร้อนนะร้อนนะ
ร้อนร้อนเนี่ยร้อน
อืมมาเป็นเม็ดอยู่
อ้าวคุณได้เม็ดเหรอ
อืมอืม
คุณโชคดีนี่
คือมันเป็นเนื้อแต่มันไม่ถึงกับว่าเป็นเม็ดเต็มอ่ะ
อ่าไม่เหมือนเมื่อวานที่ได้กินเป็น
ไม่เหมือนไอ้ตรงไอ้คุระที่คุระซูชิที่แบบว่ามาอู้ อร่อยเลย อืมเป็นแค่ผมผง
คุราโซชิซูชิก็คือได้แบบเป็น เนื้อถั่วแดง
โอ้เนื้อแสดงเออน่าโอเคอร่อยเลย
อืม
อืม
ได้แล้ว
มาเนื้อเลยอ่า
เอ้ย ไม่ต้องโชว์ขนาดนั้นก็ได้
อืมมาเป็นเนื้ออ่ะลองดู อืม นะได้นะได้เนื้อด้วย
ได้แล้วได้แล้ว แต่ว่ามันไม่มีช้อนตักนะน่าจะได้ช้อนตัก
อืมใช่น่า จะเสียดุลอยู่หน่อยๆดังก๊อกก๊อกก๊อก กระป๋องชนฟันนะแน่
ฟัน
ๆก๊อกก๊อกก็ไปเชียร์ได้ยิน
นาทีฟีดเมียแก
อืม
อืม
คือผู้หญิงคนนี้ขอให้ได้ถั่วแดงเถอะ อะไรก็ได้
พอจบข่าวบ๊ายบาย มือบัง
ชิมเลย
อืม นุ่มมาก แล้วก็แบบซอสมันไม่ได้เป็นแบบเปรี้ยว
ปลานี้กินไม่ได้ใช่ไหม
ป้ายนี้จะกินไหมเดี๋ยวตักให้
อืม
วันเหงาๆกลางสวนสาธารณะ แถวแถวศาลเจ้า
เป็นการกินผัก ที่ อร่อย
อร่อยเหรอคะ
อืม
อืม กินผักล้วนๆตอนแรกว่าจะเลือกกิน ทาโกะหรือว่ากินอันนี้ดี เราก็เลือกกินผักไง
อืม
มีเด็กน้อยวิ่งมาข้างหลัง ตึ้ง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 น้องไปไหนแล้ว